สวัสดีครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเสนครับจากบริษัท NNT Organize ครับแล้ววันนี้ครับเรามาอยู่กันที่จังหวัดชลบุรีเมืองพัทยานั่นเองครับวันนี้เรามาทำการฉีดโฟมครับโรงแรมวิวทะเลครับที่เมืองพัทยาก็คือโรงแรมเนี้ยมีการตรวจสอบแล้วนะครับมีหน่วยงานมาตรวจสอบว่าช่องชาร์ปน้ำกับช่องชาร์ปไฟเนี่ยควรจะต้องฉีดโฟมกันลามไฟนะครับแล้ววันนี้เรามาทำการฉีดโฟมกันลามไฟทั้งหมดเลยครับตั้งแต่ชั้น 1 จนถึงชั้น 18 เลยนะครับทั้งหมด 36 ช่องชั้นหนึ่งจะมีอยู่ 2 ช่องนะครับช่องชาร์ปน้ำกับไฟติดกัน ก็คือกฎหมายตอนนี้กำหนดแล้วนะครับว่าให้ ทุกโรงแรมหรือว่าอพาร์ตเมนต์เนี่ยควรจะปิดกั้นช่องระหว่างทางเดินน้ำกับไฟนะครับเพื่อกันไฟลามนะครับเดี๋ยวตามขึ้นไปดูเลยครับว่าการแก้ไขและการทำงานของเราเป็นไง ตามไปดูเลยครับ ครับแล้วตอนนี้นะครับเราก็ขึ้นมาอยู่กันที่ชั้น 3 โรงแรมวิวทะเลแล้วนะครับก็เป็นโรงแรมที่มีห้องพักเยอะมากนะครับแล้วก็มีทั้งหมด 18 ชั้นนั่นเองก็คือว่าเราจะทำการฉีดโฟมนะครับช่องชาร์จไฟและน้ำนะครับทั้งหมด 18 ชั้นเลย เดี๋ยวเราตามมาดูกันครับว่าภายในห้องชาร์จน้ำและไฟเป็นยังไงครับตามมาดูเลยครับ นี่ก็เป็นทางเดินครับโถงทางเดินของโรงแรมนะครับที่ยาวมากแล้วห้องที่เยอะมากนะมีเกือบพันห้องเลยครับและทีนี้เราก็จะมาทำการนี้ครับอันนี้ก็คือว่าเป็นห้อง ชาร์จน้ำหรือว่าห้องเดินสายไฟนะครับของไฟนั่นเอง ก็นี่ครับตรงนี้เราก็อยู่ตรงช่องชาร์จไฟนั่นเองก็คือว่าเป็นช่องที่เดินสายไฟนะครับขึ้นไปยังห้องต่างๆนะครับทำให้แบบว่าเวลาเกิดเพลิงไหม้หรือไฟไหม้เนี่ยเวลาไฟไหม้ชั้นนี้ครับก็จะไม่สามารถขึ้นไปชั้นบนได้ถ้าเราฉีดโฟมไปแล้ว อันนี้ก็เป็นมาตรการป้องกันภัยนะครับป้องกันอัคคีภัยอย่างหนึ่งของที่เขากำหนดมาแล้วครับทุกโรงแรมทุกอพาร์ตเมนต์อาจจะต้องฉีดแล้วครับอีกหน่อยจะต้องฉีดเพราะว่าจะมีหน่วยงานมาตรวจสอบนะครับครับแล้วตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ชั้น2ครับชั้น 2 ก็คือเราเริ่มไล่ฉีดตั้งแต่ชั้น2ครับจนถึงชั้น 18 ก็คือว่าตอนนี้เราฉีดเสร็จแล้วครับเป็นการฉีดโฟมเต็มช่องชาร์ปน้ำกับไฟแล้วครับก็ตรงนี้ครับฉีดเสร็จแล้วจะเป็นประมาณนี้ครับนี่ครับ ก็จะทีนี้ก็จะกันไฟขึ้นหรือว่ากันพวกแมลงหรือหนูต่างๆก็ได้นะครับที่จะขึ้นไปข้างบนชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 ได้เพราะว่าจะไม่มีช่องที่เกิดการจุดเชื่อมต่อกันได้หรือว่าเวลาเพลิงไหม้เนี่ยก็จะไม่สามารถไหม้ขึ้นไปจุดข้างบนได้เพราะว่าข้างบนเนี่ยได้กั้นพื้นที่ไว้แล้วเวลาไฟไหม้ก็จะถูกปิดกั้นอยู่เฉพาะโซนเท่านั้นก็ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งเดี๋ยวเรามาเทสกันครับว่าไม่ลามไฟเป็นไงครับอันนี้ครับไฟก็จะติดแค่พื้นผิวของพื้นผิวโฟมแล้วก็จะดับไปเองแล้วถ้าพอเป็นพื้นผิวสีดำอย่างนี้ครับไฟไหม้ทับมาอีกทีนะครับก็จะไม่ติดแล้วนะครับก็จะไม่สามารถติดไฟได้แล้วเนี่ยครับเผานานเลยครับอันนี้เผาให้นานเลย นะครับเผานานๆเลยครับ นะครับ นี่คือการไม่ลามไฟนะครับ เวลาเกิดเพลิงไหม้เนี่ยไฟก็จะไม่สามารถลามขึ้นไปชั้นต่อๆไปได้ครับนี่ก็เราก็สาธิตกันให้ดูสดๆเลยครับครับแล้ววันนี้นะครับเราก็ทำการฉีดโฟมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเป็นการฉีดโฟมช่องชาร์ปน้ำไฟนะครับโรงแรมวิวทะเลนะครับที่จังหวัดชลบุรีเมืองพัทยานั่นเองครับมีห้องพักเนี่ยเกือบพันห้องนะครับที่เรามาทำการฉีดวันนี้ และส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจติดต่อสอบถามนะครับเรื่องงานฉีดโฟมนะครับไม่ว่าจะเป็นฉีดโฟมช่องชาร์ปไฟแบบนี้นะครับที่โรงแรมแบบนี้นะครับช่องชาร์ปน้ำหรือว่าโรงแรมอพาร์ตเมนต์ต่างๆนะครับที่มีช่องชาร์ปบ้านเรือนต่างๆนะครับที่มีช่องชาร์ปน้ำไฟนะครับแล้วก็เรือประมงห้องเย็นทุ่นลอยน้ำโป๊ะแพลอยน้ำนะครับแล้วก็ถังพลาสติกนะครับ200 ลิตรเราขายเป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยนะครับลูกค้าไว้วางใจมากที่สุดนะครับเดือนหนึ่งขายไม่ต่ำกว่า 1,000 ใบนะครับและก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามพวกเราด้านล่างนี้ด้วยนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับก็สามารถติดต่อได้เลยแล้วฝากกดไลค์ช่อง YouTube ให้เราด้วยกด Subscribe ช่อง YouTube ให้เราด้วยเพื่อจะได้เห็นผลงานดีๆก่อนใครว่าเราไปทำงานที่ไหนเมื่อไหร่ผลงานเป็นยังไงงานยากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนวันนี้นะครับผมนนทวัฒน์เตชะธรรมเศรษฐ์และทีมงานบริษัท NNT Organize นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับและขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปดีๆของพวกเราจนจบคลิปนะครับวันนี้ต้องขอตัวแล้วครับสวัสดีครับ
Something big that you choose. Break it down to the root, chip away, gotta move. Push past all your limitations.